สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน พบกันอีกแล้วนะคะในวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 กับคุณครูประภัสสรอุปชัย หรือครูเจนั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆคนไหนนะคะจะดูคลิปการสอนย้อนหลังสามารถเข้าไปค้นหาใน YouTube ช่องครูเจสอนวิทย์ได้เลยนะคะ ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้คุณครูด้วยนะคะ ค่ะก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันนะคะ เราก็มาทบทวนการเรียนจากครั้งที่แล้ว เด็กๆคงยังจำได้นะคะ ว่าครูเจมอบหมายนะคะให้เด็กทำกิจกรรมหน้าที่ 11 ถึง 13 กิจกรรมที่ 1.2 จำแนกประเภทสิ่งต่างๆได้อย่างไร ในรอบนี้นะคุณครูเจได้ขอตรวจเช็คงานจากเด็กๆห้อง 2/7 และก็ห้อง 2/11 นะคะ ได้งานมาเป็นบางส่วนนะคะ จากที่ครูสังเกตดูนะคะ แล้วก็ตรวจเช็คคำตอบของเด็กๆนะคะ เด็กๆทำได้ถูกต้องนะคะ มีความพยายามตั้งใจดีมากเลยค่ะ ค่ะ เราก็มาทบทวนกิจกรรมที่ 1.2 จำแนกประเภทสิ่งต่างๆได้อย่างไรเลยนะคะ ยังจำได้นะคะ เราเริ่มต้นกันที่จุดประสงค์ของกิจกรรม เด็กๆยังจำได้ใช่ไหมคะ ว่าจุดประสงค์ของกิจกรรมเนี่ยเป็นหัวข้ออะไรในหนังสือเรียนของเรา ก็คือหัวข้อทำเป็นคิดเป็นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านทำเป็นคิดเป็นไปพร้อมๆกันก่อนเลยนะคะทำเป็นคิดเป็นทำกิจกรรมนี้เพื่อฝึกทักษะการจำแนกประเภทของสิ่งต่างๆ โดยระบุเกณฑ์ในการจำแนก เมื่อเราอ่านทำเป็นคิดเป็นแล้วเราก็จะสามารถ เติมคำตอบลงในจุดประสงค์ของกิจกรรมได้ ใช่ไหมคะ เรามาเริ่มเลย จุดประสงค์ของกิจกรรมทำกิจกรรมนี้เพื่ออะไรเอ่ย เก่งมากค่ะ เพื่อ ฝึกนะคะ ทักษะการจำแนกประเภทของสิ่งต่างๆ โดยระบุเกณฑ์ในการจำแนก เก่งมากนะคะ อย่าลืมตรวจถูกให้กับตัวเองด้วยนะคะ เด็กๆยังจำบัตรภาพนี้ได้ไหมคะ เป็นบัตรภาพที่คุณครูให้เด็กสังเกต เพื่อที่จะนำไปจำแนกประเภทจำได้ใช่ไหมคะ ในบัตรภาพนี้เราช่วยกันจำแนกประเภท แบ่งบัตรภาพนี้ออกเป็นกลุ่มนะคะ ได้อะไรบ้างนะคะ 1. ใช้จำนวนนะคะ 2. อะไรคะ แยกเป็นประเภทผักผลไม้ 3. ใช้สีในการจำแนกไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีเขียว สีม่วง สีเหลือง สีส้ม และสีแดง และยังใช้อะไรอีกคะ รูปร่าง ไม่ว่าจะเป็นกลมหรือยาวรีนะคะ เก่งมากเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูบันทึกผลการทำกิจกรรมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เริ่มจากนะคะ เรามาเติมนะคะ การสังเกตที่เราร่วมกันสังเกตไปในการแบ่งกลุ่มนะคะ เริ่มจากจำนวนกันก่อนเลยนะคะ หัวผักกาดขาว มีจำนวน 2 เป็นผักนะคะ มีสีขาว รูปร่างยาวรีนะคะ ถ้าใครตอบตามนี้ก็ตรวจถูกให้ตัวเองนะคะ แตงโม มี 1 เป็นผลไม้สีเขียว รูปร่างกลม ตรวจให้ตัวเองนะคะ ถ้าใครผิดก็ลบแก้ไขใหม่ได้เลยนะคะ กะหล่ำดอก มีจำนวน 1 เป็นผัก มีสีขาว มีลักษณะกลมนะคะ ถ้าใครตอบไม่สีนะคะ ไม่เหมือนกับคุณครูไม่เป็นไรนะคะ แล้วแต่เด็กๆสังเกตบางคนอาจจะบอกว่าสีขาวและสีเขียวอย่างนี้ก็ไม่ผิดนะคะ เพราะบางคนอาจจะมองเห็นเป็นสีเขียวอ่อนๆอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อไปมังคุดนะคะ มีจำนวน 4 เป็นผลไม้สีม่วง รูปร่างกลม ต่อไปสาลี่นะคะ มีจำนวน 3 เป็นผลไม้สีเหลือง มีรูปร่างกลมนะคะ ทีนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วอย่าลืมตรวจถูกให้ตัวเองด้วยนะคะ ค่ะ เรามาต่อกันในหน้าที่ 12 เลยนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เติมนะคะ ผลการสังเกตให้เรียบร้อยนะคะ กระท้อนนะคะ มีจำนวน 2 เป็นผลไม้ สีเหลืองรูปร่างกลม อย่าลืมตรวจถูกให้ตัวเองด้วยนะคะ แอปเปิลมีจำนวน 2 เป็นผลไม้ มีสีส้ม รูปร่างกลม ส้ม มีจำนวน 1 เป็นผลไม้ มีสีส้ม รูปร่างกลม กล้วยหอม มีจำนวน 3 เป็นผลไม้ มีสีเหลือง รูปร่างยาวรี มะละกอ มีจำนวน 2 เป็นผลไม้ สีส้ม หรือใครจะตอบว่าสีเหลืองก็ได้นะคะ รูปร่างยาวรี มะนาว มีจำนวน 1 เป็นผัก สีเขียว รูปร่างกลม แอปเปิลเขียว มีจำนวน 1 เป็นผลไม้ สีเขียว รูปร่างกลม แตงกวา มีจำนวน 3 เป็นผัก สีเขียว ยาวรี มะเขือยาว มีจำนวน 3 เป็นผัก มีสีม่วง ยาวรี มะเขือเปราะ มีจำนวน 3 เป็นผัก สีเขียวหรือสีขาว รูปร่างกลม กะหล่ำปลี มีจำนวน 1 เป็นผัก สีเขียว รูปร่างกลม มะเขือเทศ มีจำนวน 3 เป็นผัก สีแดง รูปร่างกลม แครอท มีจำนวน 2 เป็นผัก สีส้ม ยาวรี หอมใหญ่มีจำนวน 4 เป็นผัก สีส้ม กลม พริก มีจำนวน 4 เป็นผัก สีแดง ยาวรี เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆทุกคนทำได้ถูกต้องใช่ไหมคะ อย่าลืมตรวจถูกให้กับตัวเองด้วยนะคะ แล้วพอเราเปิดเรียนครูจะได้ตรวจเช็คได้ว่าเด็กๆตั้งใจเรียนกับคุณครูมากแค่ไหนค่ะ ค่ะมาต่อที่หน้า 13 กันเลยนะคะ เด็กยังจำได้นะคะ ผลการจำแนกสิ่งต่างๆในบัตรภาพนะคะครูเจกำหนดให้เด็กๆว่าเกณฑ์ที่ใช้ก็คืออะไรนะคะจำนวนนะคะเด็กๆยังจำได้นะคะจำแนกสิ่งต่างๆออกได้เป็นทั้งหมดกี่กลุ่มคะ4กลุ่มนั่นเองนะคะเรามาเติมจำนวนกลุ่มก่อนเลยนะคะ กลุ่มที่1 กลุ่มที่2 กลุ่มที่3 กลุ่มที่4 แต่ละกลุ่มมีอะไรที่เหมือนกันนะกลุ่มที่1มีจำนวนเท่ากับ1กลุ่มที่2มีจำนวนเท่ากับ2กลุ่มที่3มีจำนวนเท่ากับ3และกลุ่มที่4มีจำนวนเท่ากับ4นั่นเองค่ะ แต่ละกลุ่มนะคะ นะคะบัตรภาพที่เหมือนกันเราเอาจำนวนเด็กจำได้ใช่ไหมคะจำนวนเท่ากับ1มีอะไรบ้างแตงโมกะหล่ำดอกส้มมะนาวแอปเปิลเขียวกะหล่ำปลีจำนวนเท่ากับ2มีอะไรบ้างหัวผักกาดขาวกระท้อนแอปเปิลมะละกอแครอท อย่าลืมตรวจถูกให้ตัวเองด้วยนะคะจำนวนเท่ากับ3มีอะไรบ้างสาลี่แตงกวามะเขือยาวมะเขือเปราะ กล้วยหอม มะเขือเทศอย่าลืมตรวจถูกด้วยนะคะ จำนวนเท่ากับ4มังคุดหอมใหญ่และพริกนั่นเองค่ะเป็นยังไงคะทำได้ถูกต้องกันทุกคนไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ค่ะเราก็ร่วมกันทำแบบฝึกหัดเรียบร้อยแล้วนะคะอย่าลืมตรวจถูกให้ตัวเองนะคะถ้าดูไม่ทันก็ย้อนกลับไปดู ได้นะคะทีนี้เรามาดูสิ่งที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการจำแนกประเภทนะคะเดี๋ยวเด็กๆอ่านไปพร้อมกับคุณครูเจนะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการจำแนกประเภทการจำแนกประเภทเป็นการนำข้อมูลที่เหมือนหรือแตกต่างกันจากการสังเกตสิ่งต่างๆมากำหนดเป็นเกณฑ์ในการจำแนกสิ่งเหล่านั้นออกเป็นกลุ่มถ้าเกณฑ์เปลี่ยนไปผลการจำแนกประเภทก็จะเปลี่ยนไปด้วยค่ะเห็นไหมคะการจำแนกประเภทเนี่ยเราจะกำหนดสิ่งที่นำมาจำแนกเราจะเรียกว่าเกณฑ์นะคะเด็กๆยังจำได้ไหมคะ จากการที่คุณครูนะคะให้เด็กช่วยแยกสิ่งต่างๆนะคะที่เห็นอยู่ดังรูปนี้นะคะออกเป็นกลุ่มเด็กจำได้ใช่ไหมคะวันนั้นเราช่วยกันแยกออกเป็นกลุ่มได้กี่กลุ่มนะคะ ได้2กลุ่มก็คือแยกได้เป็นของเล่นกับของใช้ใช่ไหมคะเก่งมากเลยค่ะ และเด็กๆดูรูปนี้นะคะรูปนี้มีสัตว์มีแมวนะคะมีสุนัขมีหนู มีหอยมีปลาและก็มีปูนะคะถ้าครูเจนะคะอยากให้เด็กๆแบ่งนะคะสัตว์เหล่านี้ ออกเป็น2กลุ่มเด็กๆจะใช้เกณฑ์อะไรคะในการแบ่งไหนลองนึกสิคะ หลายๆคนคงนึกออกแล้วนะคะแล้วก็บอกคุณครูว่าอาจจะใช้เป็นอะไรคะสัตว์บกกับสัตว์น้ำหรือหลายๆคนอาจจะแยกได้มากกว่านี้นะคะเดี๋ยวเรามาลองนะคะทำแบบฝึกหัดในอยากรู้อีกว่าไปพร้อมๆกับคุณครูเจนะคะ ค่ะวันนี้ครูเจก็มีงานที่มอบหมายให้เด็กๆนะคะเป็นแบบฝึกหัดหน้า 14 กับหน้า 15 นะคะพร้อมไหมคะถ้าพร้อมแล้วเด็กๆมาทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกับคุณครูเจเลยนะคะเปิดแบบฝึกหัดหน้า 14 ได้เลยค่ะ ในหน้า 14 นะคะจะมีกิจกรรมฉันรู้อะไรนะคะมีข้อ 1 ถึงข้อ 5 นะคะข้อที่ 1 จำแนกประเภทสิ่งต่างๆทำได้อย่างไรข้อที่ 2 การจำแนกประเภทสิ่งต่างๆในบัตรภาพใช้เกณฑ์อะไรบ้าง ข้อที่ 3 การใช้เกณฑ์การจำแนกที่เหมือนและแตกต่างได้ผลการจำแนกเป็นอย่างไรข้อที่ 4 จากกิจกรรมนี้ค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับการจำแนกประเภทข้อที่ 5 จากสิ่งที่ค้นพบสรุปได้ว่าอย่างไรเดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกในหน้า 14 กับ 15 ไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะฉันรู้อะไรในหน้าที่ 14 นะคะ ข้อที่ 1 การจำแนกประเภทสิ่งต่างๆทำได้อย่างไรเลือกคำไปเติมในช่องว่างสิจ๊ะคำที่กำหนดให้มีดังต่อไปนี้นะคะ ความแตกต่างเกณฑ์ความสัมพันธ์ความเหมือนความสวยงาม การจำแนกประเภทนะคะ เราสามารถจำแนกประเภทสิ่งต่างๆได้โดยพิจารณาจาก อะไรคะเด็กๆเก่งมากค่ะต้องใช้ความเหมือนนะคะเด็กเติมลงไปเลยนะคะหรืออะไรคะความแตกต่างนั่นเองนะคะ เติมลงไปในแบบฝึกของเด็กๆได้เลยนะคะเราก็เอาความเหมือนหรือความแตกต่างของสิ่งที่เรา สังเกตได้มาจำแนกประเภทของสิ่งที่เราจำแนกนะคะแล้วนำมากำหนดเป็นอะไรคะเด็กๆเป็นเกณฑ์นั่นเองค่ะเก่งมากเลยค่ะเขียนบันทึกลงไปในแบบฝึกหัดเลยนะคะ ค่ะเรามาต่อข้อที่ 2 กันเลยนะคะการจำแนกประเภทสิ่งต่างๆในบัตรภาพใช้เกณฑ์อะไรเด็กยังจำได้ใช่ไหมคะในบัตรภาพของเรานะคะมีภาพอยู่ทั้งหมด 20 ภาพนะคะแล้วเราก็ได้สังเกตแล้วก็ช่วยกันแบ่งกลุ่มจำแนกนะคะออกมาได้ทั้งหมด 4 กลุ่มนะคะ มีอะไรบ้างคะมีจำนวนมีประเภทอะไรประเภทของผักและผลไม้มีสีมีรูปร่างนั่นเองนะคะเด็กเติมลงไปในข้อที่ 2 เลยนะคะ เก่งมากเลยค่ะ ถ้าเด็กๆตามไม่ทันก็หยุดไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆเขียนนะคะ แล้วก็ กดเริ่มอีกครั้งหนึ่งนะคะเรามาดูข้อที่ 3 กันเลย การใช้เกณฑ์จำแนกที่เหมือนและแตกต่างกันได้ผลการจำแนกเป็นอย่างไร เมื่อใช้เกณฑ์เหมือนกัน ผลการจำแนกประเภทจะเหมือนกันนั่นเองนะคะ เติมลงไปได้เลยนะคะ เมื่อใช้เกณฑ์แตกต่างกัน ผลการจำแนกประเภทจะ แตกต่างกันนั่นเองค่ะ บันทึกลงไปในแบบฝึกหัดได้เลยนะคะ เรามาเริ่มข้อที่ 4 กันเลยนะคะ จากกิจกรรมนี้ค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับการจำแนกประเภท เราสามารถ จำแนกสิ่งต่างๆในบัตรภาพออกเป็นกลุ่มได้โดยพิจารณาจากอะไรนะคะ เดี๋ยวจำได้ไหมคะเมื่อกี้ พิจารณาจากความเหมือนหรือ ความแตกต่างนั่นเอง เช่น เราก็ยกตัวอย่าง สิ่งที่เราจำแนกได้ เด็กยังจำได้นะคะ มีอยู่ทั้งหมด 4 กลุ่มใช่ไหมคะ ที่เราแบ่งเช่นอะไรบ้างคะ เด็กอาจจะตัวอย่างขึ้นมาสัก 2-3 เกณฑ์ก็ได้ที่เราใช้ไม่ว่าจะเป็นจำนวนสีรูปร่าง เป็นเกณฑ์ในการจำแนก ถ้าเกณฑ์เหมือนกัน ผลการจำแนก ประเภทก็จะเป็นยังไงคะ เหมือนกัน ถ้าเกณฑ์แตกต่างกัน ผลการจำแนกประเภทก็จะ แตกต่างกันนั่นเองนะคะ จากข้อที่ 4 ก็เสร็จแล้วนะคะ ทันไหมคะ ถ้าไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูนะคะ มาต่อข้อที่ 5 กันเลยนะคะ เด็กๆ จากสิ่งที่ค้นพบสรุปได้ว่าอย่างไร การจำแนกประเภททำได้โดยกำหนดเกณฑ์ในการจำแนก ซึ่งถ้าเกณฑ์เปลี่ยนไป ผลการจำแนกก็จะ เปลี่ยนไปนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะเด็กๆ จากการที่เราได้เรียนรู้นะคะ เราได้สังเกตเราก็สามารถ นำสิ่งที่เราสังเกตหรืออะไรก็ตามนะคะ มากำหนดเป็นเกณฑ์ และก็จำแนกประเภทสิ่งต่างๆได้นั่นเอง กิจกรรมอยากรู้อีกว่า ตั้งคำถาม ที่ฉันอยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการจำแนกประเภท ตั้งได้มากกว่า1คำถาม เช่น ในชีวิตประจำวันมีการจำแนกประเภทสิ่งใดบ้างนะคะ นี่เป็นตัวอย่างคำถามนะคะ ที่ยกตัวอย่างให้เด็กๆดูนะคะ เป็นคำถามเกี่ยวกับการจำแนกประเภทนะคะ วันนี้ครูเจมอบหมายงานให้เด็กๆนะคะ ตั้งคำถามเหมือนเดิมคนละ2ข้อนะคะ ตั้งคำถามเกี่ยวกับการจำแนกประเภท ความรู้ที่เราได้เรียนกันมานะคะ นี่ครูเจมีตัวอย่างให้เด็กดูด้วยนะคะ ค่ะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะของรุ่นพี่ปีที่แล้วนะคะเขาตั้งคำถามเช่น ข้อที่ 1 เกณฑ์ มีประโยชน์อย่างไร 2. การจำแนกประเภทสิ่งต่างๆทำได้อย่างไรเด็กๆลองนึกทบทวนแล้วก็ตั้งคำถามเกี่ยวกับสิ่งที่อยากรู้เพิ่มเติมนะคะ ลงไปในแบบฝึกของเด็กคนละ2ข้อนะคะเป็นการบ้านนะคะ เป็นยังไงคะวันนี้เราก็ เรียนเกี่ยวกับการจำแนกประเภทนะคะทบทวนจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆสำหรับการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ในวันนี้ ได้ทำงานที่ครูเจมอบหมายไปพร้อมๆกับคุณครูเจนะคะอย่าลืมนะคะครูเจมอบหมายงานให้กับเด็กๆทำอยากรู้อีกว่าโดยการตั้งคำถามในเรื่องที่เราสงสัยเกี่ยวกับการจำแนกประเภทนะคะคนละ2คำถามอย่าลืมทำเป็นการบ้านให้ครูเจด้วยนะคะ เหมือนเดิมนะคะหากใครจะดูคลิปการสอนย้อนหลังก็สามารถเข้าไปดูได้ในช่องครูเจสอนวิทย์นะคะอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจให้นะคะสำหรับการเรียนในวันนี้ครูเจก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่ในครั้งถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ